ใดโยกมาว่าไงสามราชบุรีเฮียแล้วแมสซี่ล้างท้องเฮ้ยเรียบเลย
เอาละครับมา
นี่คือกัปตันของกากหมา
เอาครับถ้าพร้อมแล้ว let's go ขามโอเพ่นคัพครับก็ต้องบอกว่าชิงชนะเลิศ 200,000 บาทไทยแล้ว go ยังอยู่ตูดเนี่ยชื่ออะไรครับ
โอ้เอาละครับขอแก้กระบวนครับรุนครับ
แล้วก็ตรงนี้ครับมาแล้วเปิดยาวๆ
เฮียแล้ว
go
เฮียแล้ว
go
เฮียแล้ว
go
ยังอยู่
ตรงนี้ก็ไม่ผ่านในด้านนอนน็อตธเนศแสงทองให้มาที่เมสซี่เอวัชรพงศ์สุบินวัชรพงศ์สุบินครับขยับขับเคลื่อนครับมาที่9ธนกรกับนาวาดิตอดีตผู้เล่นจากลำพูนวอริโอตีบอลเมสซี่ go
เฮียแล้ว
go
เฮียแล้ว
go
เฮียแล้ว
go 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 วัชรพงศ์ครับสุบินโยกมาและเดียเจ้าคิงเสียดาดเฮ้ย
เฮ้ย ยังอยู่ครับมาสับโอ้เอาละครับยัดมาสับราชบุรีครับไม่ผ่านครับสับราชนครแสงพร้อมพงเอาละครับปาดมาไม่ดีไอ้เฮียแมสซี่เลยปีนเบียบโรย เฮีย
เฮ้ย
เฮียแล้ว
โอ้จังหวะสุดท้ายเหมือนจะได้เมสซี่เอครับส่งมาเจ้าคิงครับ
ครับเปลี่ยนบอลมาสับราชบุรีมาโกครับออกปฏิเจแล้วก็เจนใดโยกมาว่าไงสับราชบุรีเฮียแล้วแมสซี่ล้างท้องเฮ้ยเฮียเลย เฮียแล้ว เฮียแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยเมสซี่ล่างทองว่ะ
โอ้โหเอาละครับปาดเข้าในดึงเข้ามาไม่ผ่านครับสามราชได้อัตพลเพิ่มสุบลบิดบอลจังหวะนี้เฮียแล้วอเล็กว่าไง เฮียแล้ว จุดโทษโอ้โห
น่าจะมีการขอเช็ค VAR ครับนี่ครับมาก็ต้องบอกว่าการเช็ค VAR นี้นะจังหวัดนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าผู้ตัดสินเนี่ยเบื้องต้น แล้วก็ ไม่เป็นผลครับ
ไม่เป็นจุดโทษครับกลับมาเซกันต่อครับเริ่มเร่งกันใหม่ครับและยกยาวๆขึ้นมาด้านหน้าเฮียแล้ว
แล้วก็
โอ้จังหวะสุดท้ายครับเป็นหน้าของ
หลังจากนี้ครับขยับมาอัตพลเพื่อสุบลครับบิดดึงขึงไถแล้วก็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 ไถไอ้เบ้บอกมาดิหลังจากนี้ก็บอลหลุดออกไปเห็นอะไรหลังจากนี้ก็ออฟฟี่เปิดบอลยาวโต้กับบอลไม่ดีอยู่ทางของระวังกันไปแล้วเมสซี่ฮิตแล้วเมสซี่พับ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 
เฮียแล้ว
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 พับพับพับ
ยิงด้วยแฮตทริกเรียบย้าย เฮียแล้ว และทางกากหมาเหมือนขอใช้ VR ครับมีการฟาวล์ก่อนหน้านี้ที่จะไปเป็นประตูครับพี่น้อง
จังหวะที่เจ้าแสงครับล้มลุกคลุกคลานครับมีการนำฟาวก่อนหรือไม่ครับ
จังหวะนี้ฟาวล์หรือ ไม่ฟาวล์ครับท่านผู้ชมครับคิดเห็นแบบไหนพิมพ์กันเข้ามาครับว่าลูกนี้ที่ท่านรับชมอยู่มันฟาวล์หรือไม่ครับ
ครับ ครับผม
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด โอ้ให้เป็นประตูครับสำหรับราชบุรีครับ
ครับดูครับกลับเป็นลูกเต็มมุมครับสำหรับตำแหน่งของกากหมา
ครับมาสำหรับราชบุรีครับพุทธศิลป์ครับพาไปลูกคอร์เนอร์แล้วยกยาวมาไม่ผ่านครับสำหรับราชของเจ้าเฟรมครับยุทธศิลป์จัดเมืองออกมาสำหรับราชบุรีไปแล้วเว้ยสำหรับราชของเมสซี่อุดรเว้ยเจอกับฝรั่งว่าไงพานี่อีป๊อปพลัดพับเฮียแล้วพับเรียบ
ฟักแม่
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 ยังอยู่
หลัก
แทงบอลขึ้นมาครับสำหรับราชบุรีก็ไม่มีใครครับมาสักวิทนี่มาจับไม่ได้เอาแล้วเว้ยไอ้เหี้ยเอาแล้วอีป๊อปอีป๊อปอุดรอีป๊อปอุดรเว้ย
หัน หัน
ไปต่อ
เอาครับมาในกัปตันปูกับมาแล้ว
เอาละครับสามราชบุรีโต้กลับมาทันทีว่าไงไปแล้วเว้ยสามราชนั้นเดียวสามราชบุรีความและขึงดึงเฮียแล้วแมสซี่ล้างทองแมสซี่ล้างทองเว้ย
อีกหน่อยนึง
17เอา
อุ้ยเกือบถูก
กูยอมแล้ว
16
โอเค
เ
เอาเรียบเลย
ในขณะที่เราสองคนกำลังเถียงกันอยู่ว่านักกล้วยเล่นกี่สโมสรนั้นยิงไปแล้วครับพี่น้องครับ
กี่สโมสรเลยบอล
10ไอ้เหี้ยทำงานที่
รถเบนซ์อีกหนึ่งคัน
ไอ้เหี้ยทำงานเหี้ยอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหเหลือเชื่อ
โอ้โหไอสัตว์กูก็ให้ล้านหนึ่งอ่ะ
โอ้อ่ะกูให้อีก2 ล้านวะไอ้เหี้ย อ้าวก็จะเป็นก็จะมาแล้วพี่เชื่อว่าหมด
แล้วก็ เว้ย
ล่า
เฮีย ยินดีด้วยครับสำหรับคนอาชีพไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว
โอ้นี่ครับเหลือจะเชื่ออัดฉีดมันตั้งเยอะ
ทดอีก5 ทีนะ โอ้ เมื่อกี้เนี่ยแกล้มบอลนะโค้ชเอก จบแล้วแบ่งกันคนละ3 ล้าน4 ล้าน
เอ้ยคุมทีแรกก็แชมป์เลยเหรอ เอ้ย
นี่ ไปแนวแอคซะแล้ว
ไอ้ก้าวไอ้สัตว์เดินมาไหว้พ่อนะไอ้นามืด นี่ครับมาแล้ว เอาครับจบกันไปครับสำหรับรายการนี้ครับรายการเนินขามโอเพ่นคัพครับพวกเราครับทีมงานผู้บรรยายเกมการแข่งขันทั้งหมดครับในไม่ว่ากับผมบอลอาทีบี
ผมบางนันจะให้
ลุงยองบ้านพร้าว
อ่า
บังเลาะถนนรถ
อ่าฮะ
เตยวุ้งตาล
อ่าฮะ
ลักษณะของพี่โอ
อ่า
นี่ครับแห่งชัยนาท
ครับ
นี่ครับผิดพลาดขออภัย
ผิดใจ
ขอโทษไปณที่นี้
วันนี้ครับพวกเราทีมงานครับเทิร์นโปรครับเอกลักษณ์ของขายเสียงครับต้องลาไปก่อนและต้องกล่าวคำว่า
ฝันดี
ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครั
ดีครั
บ
บ
เรียนเชิญครับ
พอ